กลัวว่าถ้าบอสไป นอกจากจะโดนว่าเป็นเนื้อร้ายของวงการแล้ว จะโดนนินทาว่าเป็นโรคเสื่อมสมรรถภาพด้วย แล้วก็ขำ บอสให้เฉินเหยารับปากว่าต่อไปเธอต้องรับสายเขาตลอด พอคุยกันเสร็จแล้วเฉินเหยาก็เอาเสื้อไปคลุมกล้องวงจรปิดไว้ บอสถึงกับขำ หลูเจี้ยนได้ข่าวว่าเฉินเหยายังสืบเรื่องคดีอยู่ ก็เลยมาหาเติ้งหมิง เพราะเขารู้มาว่าเฉินเหยามีคนหนุนหลังคือเฉียนเหิง แต่เติ้งหมิงก็ยังมั่นใจและบอกหลูเจี้ยนว่าเขาเอารางวัลตาชั่งทองคำเป็นประกันเลยว่าต้องชนะแน่ ระหว่างนั้นเลขาของเติ้งหมิงเข้ามารายงานว่าที่ให้ปล่อยข่าวสำเร็จแล้ว เติ้งหมิงย้ำว่าต้องติดเทรนด์อันดับหนึ่งภายในคืนนี้ เติ้งหมิงหันมาบอกหลูเจี้ยนว่าถ้าอยากให้ทนายถอยก็ต้องเล่นงานที่ลูกความ การชนะนอกจากกฎหมายต้องใช้ประชาชนด้วย